สวนครัวในฤดูฝนพี่น้องเอ้ย สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง สบายดีตอนสายพี่น้องจ้า พากันมาถางป่าถางหญ้ากับอีแม่
มันฮกมื้อนี้ บ่ได้ออกนามื้อนี้นะ กราบสวัสดีพี่น้อง
มันฮก พากันเมาดำนาก็ว่างเนาะ
มันฮกแล้วก็ยุงก็หลายบาดนี้ ตัดต้นขี้เหล็กนี่แหละ
ต้นขี้เหล็กแต่ก็หญ้าที่มันเป็นสูงๆ เฮาก็ดึงตัดออกสามออกก่อนเนาะ หญ้าแถวพื้นนี่ไว้ เอาจักรตัดหญ้ามาตัดไว้ให้งัวกิน ผู้ ฮั้วสวนครัวนะพี่น้อง เป็นตาย้าน สะลอยย้านยุงย้านงูยามนี่นะ เดี๋ยวเอาผ้ามาทางใน แม่สิตัดงานนี่แม่ วันนี้ทำความสะอาดอยู่บ้านเนาะ บ่ได้ออกนา กกมะอือจ้ะ คันยอมให้เฮากินยอดมันก็ดีแล้วแม่เอ้ย เฮาบอกแล้ว
เดี๋ยวมันสิงามเลย เฮาย่านมันตายเนาะ
ย่านมันบ่เป็นหมากเด้
ย่านมันเป็นหญ้า
ตาย มันเป็นในใหม่ เบิ่งแน่ทางหลังนี่กะ เวลามันขึ้นน่ะบ่ได้เห็นอิหยังพี่น้องเอ้ย เฮือนสะลอยมันอ้อมโดยป่า เพราะฉะนั้นจึงเกิดเหตุให้งูหลาย ย้าน มีแต่ป่า ทางหลังกับป่าอันนี้ ทางข้างกับป่าหญ้าขิว ป่าสาบเสือน่ะ กกอันนี้นั่นถี่จนบ่เห็นอิหยัง
ปกอยู่เลย ป่าข่าก็ป่าข่า
ก็ข่าขึ้นแล้วก็บ่ให้เว้า ถางใบมันถิ่มก่อน
หาตัดยอดไปกิน
มาหาแม่ พี่น้อง เดี๋ยว ตอนแหย่ฮังมดแดงนะคะ เฮามาเซาเอาได้นี่ มันขึ้นไปเฮ็ดฮังเด้ เห็นบ่
มีอยู่
เอ้า เต็มอยู่ ยามแลงอะ เฮาเยื้องแถวๆ อันเฮือนเฮาก็ส่ำสิกินแล้ว แหย่ไข่มดแดงนะ ผู้พี่น้อง สภาพเฮือนเฮา ยามฝน อันนี้สิเอาไว้จักรตัดหญ้ามาตัดออกให้งัว บ่าวอ้อยก็แปลงซ่อม ซ่อมก๊อกน้ำให้แสงจันทร์มันบ่ได้ของเพิ่นน่ะ
บ่ลายวีแต่มันหน่วยใหญ่เนาะ
ว่าเป็นบ่หลายบีเด้อแต่ว่าหน่วยใหญ่หนึ่ง สอง
ถามมันลายวีผัด เพื่อเนาะมากน้อย
งามมะลิ เดี๋ยวสิทางออก ผู้ หกพี่น้องเอ้ยคันป่ากวดนี่ยุง ซ้อมแล้วเธอหนึ่งแต่บ่ทันดำหน้าเนาะ พอดำหน้าแล้วแล้วก็ฝนมันตก
โอเค
หก แต่อย่างงู ไอ้สลอยตัดใบมันบ่ค่อยงามเนาะมากินไข่ มาแม่เอาสิตัดงานี่เอาแม่
ออกแบบนี้มันหมักตันอ่ะ
ไผ่มาเห็ดโผไผ่แวะอีซะนี่ ไปเอาผ้ามาทางอันกอไผ่
สวัสดีพี่น้อง ป้าได้ใช่
ซ้อมทั้งขางเงือนั่นก็แล้วกกดอกไม้ดอกตอกเนาะ
แล้วก็แป้งให้แซงแล้ว
ไปเอาผ้าอยู่ในไว้บอนไว้ผ้านะ ทำความสะอาดบ้านวันนี้เนาะ จะแล้วแล้วผ้านะ สิมาตัดอยู่ในได้บะนี่พี่ เบิ่งตีทางกระสอบ มันขึ้นอาจิจ้งไว้จักสองลำนี่พอ มันหก
ทำได้
นี่
เอาผ้านี่ครับมา
ได้แม่
ผ้าสั่งครัวอยู่กรุงเทพ
ก็บอกกับผ้าเขี้ยวหมากนี่มั้น
โอ คือผ้าหัวตัดจังสันนะ
แล้วนั่นก็80 บาทพอฮะ
โอ้มันหนาได้มันแพงมันหัว
มันหนา มันพันได้อยู่พันกระดูกหมู
บ่เอาไว้ผู้เฒ่าพันเขี้ยวหมาก
เบิ้งก่อข่าก็ขึ้นในหลังบ้านนี่อุ้ย
ตัดในเหงามันส่งออกคนอันนั้น
นี่
ไอ้หน่อไม้เลี้ยงนอกแห่งตัดแห่งแตกหน่อไม้อันนี้นะ
พันออกได้เลยมันเกะกะ
พันออกจำๆด้วย คอยสอมออก
มันก็เข่าอยู่ได้แหละผ้า
เข่าอยู่แต่มันสั่น
นี่มาแม่จะกองว่าจุดนั่นนี่
เอามาเลย
คอยสอมออกนะเฮ้ย ตัดออกแล้ววังหันนะ
เอาไปดำหน้าเลย
เมื่อดำนะ
มันก็ป้อง
หน่อไม้กับโป่งสับลาบอยู่แต่ว่ามันอยากแมงนะวะหน่อไม้ยามนี้นะ
ยามผล
แม่งเบิดน้ำใหม่เบิ่งน้ำใหม่ก็ตาย ตายเบิด
แค่ได้หน่อมันขึ้นใหม่ หน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงน้อง
มันเป็นแบบอันนั้นเบิดเนาะแมงเบิด
ตัดออกซ้อมออกเนาะ ปีนี้ฮังก็ได้สองลำบ่สามลำ เอาไว้ปีละลำก็พอแหละ
แม่ดึง
ยามแรกมันสิหน่อใหญ่
เดี๋ยวสิพันเด้อ
หน่อไม้อันนี้
ผ้าก็เผา
เลย
ง่านำเจ้าน่ะเอาออกเบิดเลย ออกจนมันแปนพู้น เสื้อแขนยาวก็บ่ใส่อ้อยเอ้ย
ใช่
พันมีร้อย งานทางเดี๋ยวเอ้ยมีแต่หน่อไม้อยู่เฮ้ย
ทาง
มันมีช่องหน่อนะฮะ
หน่อมันน่ะบ่เห็น
อย่าไปพันหน่อมันได้
พันจำๆเฮาจั่งสิเอาออกได้
ไม่เห็นหน่อมันช่องหน่อนะฮะ
นี่เด้
มันก็พูด
พันออกจำๆเลย
พันออกดิพันออกจำ เป็นที่ตาย
จงไว้จักลำนี่นะสองลำพอ
นี่
ให้เจ้าพันออกไปเทื่อละหน่อยหั่น
ลำใหม่ก็จงไว้แล้วลำใหม่
หน่อไม้อย่างนี้เนาะ
หน่อไม้ได้ไม่เห็นที่บ้านจะพันมันก็ตาย
โตคือบ่ซอยเฮาหยังบอกมัน โตมาหยัง
มันก้นได้มันก้นมันปลูก ทำไมเลี้ยงหอง มันกินแซ่บเนาะ
บ่แซ่บทำไมสังไผ
แซ่บ จากไผ่มันก้นยากก้นหน่อเพื่อจะปลูกได้
ของแซ่บมักจะยากเสมอ
ตัดเอาบ่ติดบ่หน่อไม้นี่จ้ะ
กลนไปแล้วได้สัก
เขาต่อเอาหน่อไม้
ต่อบ่
มันเป็นจังซี่นี่เขาก็สิต่อนี่นี่ต่อได้
เออ
มันสิออกห่างเอาไปปลูกไป
ตัดออก
ลูกจะไปไหน มันมีขวานเนาะ
มีเลื่อยก็ได้ เฮาสีมันสิง่ายกว่า เนาะ ถ้าอยากหาสอบมันแปะมันต้องสอบนั่น
เด้แบบขอเด้ นี่ แฟนเบิดเจ้า แล้วหน่อไม้มันขึ้นบ่ น่าเห็นแบบนี้ได้
มันเอาง่ายขึ้นกะ มันสีแนงมันแตกสำลาบออกเลย
มันสิแตกซะนี่แน่เนาะ
เขาเอาง่าย เอาไหมเอาไว้จูด
จะน้อยไอ้ป้านี่ขึ้นท่วมหัวอีกแล้วนี่
มีแต่ป้าบ่
นี่ ต้นอันนี้นี่กำลังขึ้นนี่ ท่วมหัวแล้วคะแนนเลย
เด้
มะคุ่งเฮาของเฮา กำลังเป็นหมากเนาะ ตัดออกเลยเฮ้ยง่าพุ่มเพื่อยลงแถวนั้นนะ
ไม่จะกอง
สะอาดขึ้นเนาะพูน
ไม่กองให้
แปลนแล้วบาดนี้
เดี๋ยวดึงลงมาแล้ว
ออกลายง่าเลย
เออเยี่ยม
เอาออกก็บ่เป็นหยังเพราะว่าดินของคนรู้จักกันเนาะ
อืม
งานติดกันเวลาเขาก็จูด
เออกองมันด้วยแม่
เอาฮึบ
มันหก
ระวังเด้อ
พุ่มเพื่อไอ้แด
มันพุ่มเพื่อย ให้ดอกง่าไผ่มันตัดง่าย มาพันซอยกันมันแล้วไว้ เด้ขึ้นคอนน้ำเจ้าเลยดุม ตัดเอามันเรือชองซ้ำเหงาก็พอ เวลาปรุงเขาจึงเอาง่ายกัน เห็ดของเฮา ออกก็พอปานนั่นเนาะ ทางหลังน่ะก็มีแต่หญ้าพู ต้องเอาจักรมาตัด กวาด ให้งัวกินบัดนี้ อันที่เฮาทางวางยามแล้งนั่นก็ขึ้นอีกแล้ว ยุงหลาย งูพร้อม งูสิงนะกะเขาเจ้าเห็นอยู่มื้อนะกะ มันมาหานแสงอยู่บ่ได้ว่าแต่งูสิงพี่น้องเอ้ย เครืออิหยังสิลามออกสิออกจนเบิด หญ้าหลายแฮง
มีแซงแล้วยิ้มนะบัดนี้เราล้างได้เนาะ
ท่อน้ำแล้วนะ เขามันตันแต่เหิงล่ะ
เลยเดือน
เพิ่นอันเวลาเพิ่นขายเครื่องยามใดโอ้ขี้คร้านล้างเด้ ขี้คร้านล้างเด้
หมอว่าแต่เหิงด้วยบ่ได้แปลงให้หมอ
จมอยู่มันก็เลยก็ว่ามันจม พอเฮ็ดอยู่พอก็บ่เฮ็ดอีกอะ
ตัดเอาเลยปลายมันนะเฮ้ย อันนี้เขาก็ตัด ทางออก กงมักมีกำลังปรุงใหม่ คึมมันนี่นะ บรรยากาศดีเหมาะแก่การทำงานพี่น้อง ดอกอันนี้งามงาม ดอกบานเที่ยง คุณนายตื่นสาย แสงจันทร์ก็เปิดร้านเหมือนเดิมพี่น้อง
คือกับฝนสิมา
<laughs> มันชิมาอยู่ปะ
สบายดี
ได้ขายแล้ว
ได้ขายสี่เจ้า
มันคึมไหมล่ะ
แม่น
ถ้ามันได้ขายแถวทงนานางก็ไปส่งพี่น้อง ว่าแต่สั่งอยู่ใส่นางก็ไปส่ง
พละเตอพละเตอเนี่ยลงไปในวันนามันมื่น
บ่
ไปฮอดอันนั้นบ่
ลงไป
ขนมลายเด้
หลายหลายหลาย
ผู้
มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้อมาเด้อนะมาเด้อ
เอ้ยยังติดหนี้ค่าบ้านแล้วเด้อเฮ้ย
จะได้ขับครับ
มียาสูบพร้อมผู้
เอามันขายดีได้เด้อ
เบิ่งแขวเป็นตาย้านแต่คนก็ยังสูบอยู่
อันเนาะเห็นแค่กระหูอยู่
ยาสูบไผเว้าว่ายาสูบนะ
เฮา
ยาบ่ทันสูบ
ฮู้ อยู่หักสูบ อันนี้
ยาบ่ทันสูบ
มาเด็ก
ปลาแดก ผู้มีฮอตซอก
มีอันน่ะ
มี
ยาไตยุง
ยาจูดยุง
ชุมเจ้าสิเอาน้ำหยังมื้อนี้พี่นิดเราเลี้ยงน้ำมันเกิดแฟนเรา
บ่
ถ้าสิเอาหยังสั่งได้จ้า
ห่วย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  มันเกิดผู้ใดก่อน
แฟนพี่นิด
แล้วให้เลี้ยงครอบครัวเขาบ่
แม่ครอบครัวชุมเรา แต่ว่าชุมเจ้าอยู่นี่ก็เฮ็ดเวียกก็สั่งมาเลยเดี๋ยวจัดให้
เอา
ป้าเกี่ยว
อีแม่น่ะเอาโอนติน
โอเค
ข้อยก็โอนติน
โอเคเจ้าหวานน้อยมันเจ้าเด้
อีแม่ก็บ่ต้องเอาวานให้เราดอก
โอเค
ไปเอาอัน
เออวันเกิดแฟนพี่นิด
โกโก้
Happy Birthday เนาะ พี่นิดเรื่องน้ำอีกแล้ว
นิดเรียงน้ำบ่
เลี้ยงน้ำครอบครัวชุมเรา
เดินไปล้างมือก่อนคัน
ข้อยเอาโอวัลติน ยังบ่ทันได้แล้วซ้ำ ยังบ่ทันแล้วเด้อเฮ้ย หกแห้งคนไปอยู่นะ
ยามหน้านะมันขึ้นไว้มันหนาฝนอะ
ว้าวอิหยังของจัดเฮ้ยก็เออลืมบอกว่าบ่ใช่เดี๋ยวเขาบ่มีอัน
เอ้าขอจิดูดเอาให้เบิร์ดซะก่อน
ได้แล้ว
พอดีเบิด
นี่ขอบคุณนะพี่นิด
ขอบคุณจ้าเพิ่นเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นี่จะออกงามเนาะ
รุ่นนี้สิเบิดแล้วถ้าจะไปปักซองก็เดี๋ยว
งามเลยใช่
เบิดมื้อนี้ได้
แม่นบ่
เรือบ่ฮอด
โอ้ยถามไปพร้อมกัน <laughs> เอาไปให้อีเมลก่อน
ว่าอะไรคันเงินบ่ออกบ่ได้ไปพวกสอง
วันจันทร์หน้าบ่แม่นอยู่ โอเค
ไปเป็นยาม ไปหาอีแม่อีแม่ทาง หัวทางสวนทะอยู่ ตั้งแต่เขาออกเกลือหมูพูละทางนะ แม่ปิ้งเจ้าเห็นอยู่นี่มันสุกแล้วนี่ เอาละ
นี่
แซ่บบ่ ของไผจ้ะวะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่นิดเนาะ
เออได้ยินเจออยู่ป่าพี่ก็ได้
ให้ร่ำรวยร่ำรวย
วันเกิดแฟนลาแม่ มานี่นะ
สุขภาพแข็งแรง ดีมีแห้ง
เพิ่นเลี้ยงครอบครัวตลอดเนาะเลี้ยงน้ำ
ขอบคุณค่ะ
แม่นพี่นิดเพิ่นเลี้ยงเฮาตลอดเลย
เออเย็นเย็นชื่นใจ
เลี้ยงงามครอบครัวตลอด
ว้าอร่อย แซงเพิ่นกำลังส่งอีกนี่เนาะ
ส่งไป
ใช่ทำไมเขาเปิดห้างเขาใส่เสื้อห้างยัง
อร่อย
คันตำร้อยอินดี้
อืม
บอกเอา
ร้อยออินดี้มันยาวคนนะ
บ่ต้องเอามาข่อยมานำนะ
เฮ้ยเฮ้ยบ่แม่เอา
ต่ำยังก็พี่น้องพากันเว้ากันว่าแล้วเขานะเขาสิเปิดห้านต่ำ ที่แบบอันใส่ล้ออยู่แล้วก็เขา สิใส่โครงเหล็กดำแบบนี้แล้วมันจังเข้าโทนเดียวกัน ล้ออยู่อันที่บ่ใหญ่แล้วเขาเฮ็ดแบบมาให้มันขันบ่เขาตำบักหุ่งทั้งหน้านะ
ห่านตำแซ่บ พอ
ตำบักหุ่งปิ้งเอ็น หนึ่งไข่ลูกสามอย่างไงทะเลาะว่าเขากินน้ำเขาก็กินตำกินตำเพชรแล้วก็กินน้ำมันมีครบแล้ว
ใครดี แม่
เนาะ สิเปิดเฮียงกันนี่แหละเนาะพอดี
ตามทำ
พอดีอัดบอลโหลดไว้เนาะ มากได้พี่น้องอันคันว่าเฮ็ดกินต่ำนี่อร่อยมาก
เฮายังมักเลย
สลัดน้ำมาก เป็นหยังที่แบบเผ็ดเผาๆนะมาก
จะถึกกัน
เออคันที่แบบว่าละเอียดอ่อนบอนอันเฮ็ดเค้กเฮ็ดขนมแบบแซงนี่ชะลอบ่ได้ ใจห่อนอะไรได้
แต่เฮาได้
ได้ขายคือจะได้ขายครับไปส่งนำเด้
ได้ขายได้ขาย
เนาะ
ส่งอ่ะคือมันส่งพร้อมน้ำพร้อมอะไรเขาเจ้าสั่งอ่ะได้ขาย
เออ
เมื่อที่เฮาโพดนั่นเด้แต่เฮากินแล้วเฮาโพดว่าโอ้ยมีแต่คนคอมเมนต์แล้วให้เปิดเปิดเปิด
มันบ่มีในบ้านเฮาเนาะ
มันบ่มี
มีต่ำต้องมีอันนี้เนาะ
มีแต่ตำบักหุ่งธรรมดา
เฮาก็ต้องมีตำ
เจ้าก็เฮ็ดตำซั่วตำ
ตำสวดตำมั่วตำทะเลเนาะ
ตำทะเล แม่น ทะเลตำทะเลนะคนมักหลายแฮง
แม่นแม่น
ตำเส้นแก้วนั่นเด้
เนาะ ผักเกษตรก็มีเลยน้องแม่ปิงเนาะ
เฮาก็ บ่ยากดอก
หลายเปิดเนาะ
แต่บ้านเฮาบ่มีผักกันจอม
อืมเขามักเด้
รอเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องพอดีขายหมูสุดที่สอง พอดีเลย เพราะว่ามันลงทุนอาศัยว่ามันลงทุนบ่หลายสิได้อยู่เปิดร้านตำ
เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่อยเฮ็ดไป
ขนาดขายของนะโอ้ยยอมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่หานชาวคันน่ะนะ50,000อยู่เลยนะ
โอ้เกือบแสนแล้วพอลงซื้อของซื้อแข้งนั่นนะสิเป็นแสนหนึ่งแล้วว่ะ
โอ้โห เนาะ หานชาวคันแล้วเปิดอยู่ในบ้าน ถ้าค่อยเป็นค่อยไปเนาะ พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศได้เพียงเท่านี้เนาะมื้อนี้คืมเบิดมื้อเนาะ
ฮ้อนพร้อม
พอกันแล้วพี่น้องคลิปหน้าเนาะ อันนี้ก็เป็นความคิดไว้ดังแล้วเขาเนาะเฮาสิมีรายได้เสริมอีก
วางแผนไว้
เออวางแผนไว้เนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้องจ้า
สบายดี